คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เราอยู่กับบ้าน ที่มีเรื่องเล่า ช้านาน บ้านแห่งนี้มีประวัติ คนตายบุม
อืม
คนตาย
อืม
ตั้งแต่สมัยรบกับพม่า
เออ
ทีนี้ คนพม่าคนนั้นน่ะ โดนผีในยุคโบราณหลอกอีกทีหนึ่ง
อืม
ผีหลายตัวเลย ผีในผี วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีให้บุม เอาละครับวันนี้โอ้ยเหี้ยน้ำตาเทียนไอ้สัตว์เอาละครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง พิธีกรรม
ล่าท้าผี
ล่าท้าผี วันนี้เรา
ปักไม่ได้ปักไม่ได้
มี เอาปักไม่ได้
ปักไม่เป็น
เอ๊ะโอ้ต้องปักเทียนก่อนนะ อย่างแรกเลยคือเราต้อง ทำการใช้คาถาเสก
อืม
คือการที่จะตั้งเทียนได้มันยากมาก
ใช่
มันต้องมีเป็นคนมีของ นะมันต้องเข้าถึงแก่น ของโอ้ยเหี้ย กระหยดจังเลย กูไม่มีของ กูตั้งไม่ได้
แต่กูตั้งได้
เสียงเครื่องทำน้ำที่ไหน โอ้ ยังทำไม
สาเหยตั้งนาน
เอาละครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เวลา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตี 4
ตี 4เลยเหรอ
ตี 4แล้วมือตื้อๆอย่างนี้คุณผู้ชมดูฟ้ากำลังที่พร้อมจะพาอาทิตย์ขึ้นในทุกเมื่อบูม
อืม
วันนี้เราก็ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะ
ก็เลยจะมาเล่าเรื่องผีแทน
เราเรื่องผีอันนี้คือเรื่องผีเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงแต่ว่ากูไม่เคยเจอ
เฮ้ยแต่บ้านนี้เขาว่าเฮียนนะ
เหรอ ทำไม
เรา ตอนที่พี่ดูซินแสนะขึ้นบ้าน
เออ
เขาบอกว่าของแรง
เหรอ
ได้ยินเสียงปะ นี่
เออ ของแรงจริง
ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
คือตอนที่ช่างเขามาทำที่นี่ที่ไซต์งานเนี่ย ตอนนี้มีแคมป์คนงานก่อสร้างก็บอกตอนกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลย
เออ
รู้ไหม
ทำไม
ยุง
กูอะไรจะตัดมุก
เฮ้ยบอกเขาบอก
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องมันมีแบบพวกหิน ในไซต์ก่อสร้างเนี่ยตก
อืม
ตกเหล็กเนี่ยเหล็ก
เออ
กลับมาที่ไซต์งอ
เออเดี๋ยวกุ้งแกงกุ้งแกง
หายมั่ง มีเสียงป้องแป้งป้องแป้งตอนกลางคืนมีเสียงรถด้วยแต่ก็ไม่เห็นรถนะ
อืม
แต่เหล็กหาย
อืม จริงๆมันก็มีเหตุผลของมันอยู่
<laughs> มันมีเหตุผลนะ
อืม พม่าซอยที่แล้วมันมาเอา
<laughs> เหล็กแพง <laughs>
วันนั้นกูเห็น
เส้นละ 500
มันตัดทองแดง
ว่าทำไมไฟดับ <coughs> เอาเข้มๆเลยวันนี้บูมมีอะไรจะเล่า
วันนี้จะมีเรื่องเล่ากันแต่ แม่กูเคยเล่าไว้ อันนี้แม่เคยเล่าตั้งแต่ตอนแม่ยังเป็นเด็กเลยเว้ย
แม่ก็ฟังมาอีกที
แม่เจอเอง
แม่เจอเองเลย
เออเจอเองแล้วก็เล่าให้กูฟังก่อนนอน ซึ่งกูก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงไหมแต่ตอนนั้นกูเชื่อ
แล้วตอนนี้เชื่อไหมเชื่อ
ตอนนี้ก็อาจจะเชื่ออยู่เพราะใครจะไปรู้ล่ะ
โอ้ ใช่ไหมของยืน
มันเป็นเรื่องนานมาแล้วสมัยยายกูแบบยังเป็นยังอ้อๆอยู่เลยยายกูอะคิดดูมันนานมากเลยนะ
อืม จริง
เออมันหลายสิบปีเลยอะ
อืม
แกเล่าว่าตอนนั้นน่ะ บ้านของแกคือแบบเป็นบ้านในไร่เข้าใจไหมเป็นบ้านในชนบทด้วย
อืม ใต้ตอนนั้นยังหยุดใต้ไหม
อยู่ใต้เป็นบ้านในชนบทเลยแล้วแบบ
เออ
บ้านแต่ละหลังอ่ะมันจะห่างกันแบบเป็น10 กิโลเลยเออบ้านจะห่างกัน10
เอาเข้าใจเข้าใจ
กิโลเลยเว้ย
เออ
แล้วคือมันจะมีบ่อน้ำเก่า
อืม
เออเป็นบ่อน้ำเก่าเก่ามากๆเลยคือมันเป็นบ่อที่เขาขุดขึ้นมาเอาไว้สำหรับ
บาดาล
เออไม่ใช่ไม่เชิงบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำลึกเลยบ่อน้ำใหญ่ๆคือใหญ่เนี่ยประมาณเท่าบ้านเลยเนี่ย
อืม โอ้
ใหญ่มากเว้ยเป็นบ่อน้ำที่แบบเขาไว้เก็บน้ำแล้วก็ไว้กระจายน้ำไปออกพวกไอ้ไร่สวนไร่นา
อืม
เออทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันมีผู้หญิงอ่ะผู้หญิงท้องแก่อ่ะแกชื่อแม่วัน แกชื่อวันเออแม่วันวันที่แปลว่าหนึ่งอ่ะ
อืม
เออแกชื่อแม่วัน แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ แกหายไป แกหายไปจากหมู่บ้านแล้วทีนี้เขาก็เรียกประชุมกัน
อ๋อเวลาแบบเออ
คนมันหายอ่ะ
คนหายใช่ไหม
เออแบบเวลามาทำไมยายวันถึงไม่มา
อืม
ยายวันไปไหนโอ้แล้วลูกหลานก็หายายวันไปไหนแล้วเขาก็มารวมกันหากัน
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยก็เดินเขาก็หากันหมดเลยนะหากันทั้งวันทั้งคืนเลยจนกระทั่งมาเจอที่บ่อน้ำนั่นน่ะเออ
อืม ตาย
เออยายวันลงไปนอนเน่าอยู่ข้างใน อยู่ข้างใต้บ่อน้ำหึ
ลื่นปะ ลื่น
น่าจะลื่นตกลงไป
มีคนผลัก แล้วเดี๋ยวเออถ้าเป็นภาคอีสานนะภาคอีสานผีผลัก
อาจจะ ผีผลัก
ผีปอบผีเปรต
เออเวลาเล่นแบบเอามีดมาจ่อคออย่ามาจ่อในผีผลักเออเห็นไหมเขาจะพูดนะ
เออเดี๋ยวผีผลักอืมผีผลัก
เออแล้วทีนี้เนี่ย ประเด็นคือไอ้บ่อน้ำตรงนั้นอ่ะ มันจะมีต้นไม้แบบต้นใหญ่มากเลยนะต้นใหญ่คุมแล้วก็มันจะเป็นลำธารด้วย
อืม อืม
ธารที่ใหญ่มากใหญ่ใหญ่เท่าซอยบ้านเราเลยนะแล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ข้างๆไว้เก็บน้ำไง
เออ อืม
เออแล้วทีเนี้ย ทีเนี้ยแม่กูบอกว่าตอนนั้นน่ะจะไปตกปลากับยาย
อุ้ย
เพราะตอนกลางคืนปลามันขึ้นดีแกจะไปทงเบ็ดด้วยแล้วก็จะไปตกด้วย
อืม อืม
เออแล้วก็จะไปลงอวนด้วย แล้วทีเนี้ยแม่ก็ไปใช่ไหมแม่ก็ไปกับยายช่วงประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้วทีเนี้ยพอไปถึงไอ้ตรงบ่อน้ำนั่นแหละคือตอนนั้นแม่แกไม่ค่อยไม่กลัวผีเว้ย
อ่าฮะ
แม่กับยายเป็นคนไม่กลัวผี
คนใต้
อืม
คนใต้ไม่กลัว
ไม่เชื่ออะไรคือแบบแค่คนตายเฉยๆอ่ะเออแค่นั้น
เออ
แล้วทีนี้เนี่ย แม่แกก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้
อืม
เออปีนขึ้นไปต้นไม้ต้นไม้มันไม่สูงมากนะไม่สูงมากประมาณต้นมะม่วงอ่ะเออแต่มันใหญ่ใบมันกว้างเว้ย
อ่าฮะ เออต้นมะม่วง อ่า
แล้วแกก็ขึ้นไปตกเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นยื่นออกไปแล้วว่าตกข้างบนนั้นมันจะได้แบบ
อ๋อได้เหลี่ยมเนี่ย
มันจะดีใช่เพราะว่าตรงข้างๆมันเป็นขอบมันนั่งยากมดแดงมันเยอะด้วยแต่ข้างบนนั้นมันไม่ค่อยมีเว้ย
อืมอืม อืม อ่า
เออพวกมดดินมันเยอะแล้วพอขึ้นไปตกปุ๊บ
อืม
แม่ก็ตกนะตกได้หลายตัวนะตอนนั้นนะเออตกได้หลายตัวแล้วทีนี้เสร็จเหมือน
อืม
มันอยู่ทุกอย่างเงียบเลยเว้ยแม่บอกมันเงียบมากเงียบแบบไม่มีเสียงอะไรเลย
เฮีย
เออเงียบแบบไม่มีเสียงอะไร แล้วทีเนี้ย ก็คือคนเราเวลามันเงียบเกินมันก็ต้องหันดูซ้ายขวาใช่ไหม
ถูก
เออพอหันไปดูตรงบ่อน้ำอ่ะ เหมือนมีคนยืนนะ เหมือนมีคนยืนแต่ไม่ได้ใส่ชุดขาวนะ
ยืนบนน้ำเหรอ
มันไม่ยืนบนขอบบ่อเลยเว้ย
อืม
เออยืนบนขอบบ่อแม่กูบอกเห็นคนยืนบนขอบบ่อ เออแล้วก็หันมาแล้วก็หน้าเอียงอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นหน้านะ
อืม
เออแบบเป็นหน้าสีดำๆหมดเลยทั้งตัวเลยเว้ย
มองไม่เห็น
เออไม่เห็นหน้าสีดำๆทั้งตัวแล้วก็คอเอียงอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมยาวๆ ผมยาวแบบยาวมาก
จะไม่ชุดขาว
ไม่ชุดขาวปกติคนเจอก็เจอชุดขาวอันนี้ไม่ชุดขาว
อ่าชุดขาวอ่ะ
เหมือนไม่ใส่อะไรเลยเฮ้ย
เฮ้ย เคียมได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน เขาล้างจานกันวะ อาจจะล้างจานกัน
ล้างเฮียอะไรถึงเวลานี้ช่างไม่อยู่ คือบ้านเราช่างไม่อยู่
เหรอ
เออเขาเคอร์ฟิวเขากลับบ้านกันหมด
นั่นแหละ
เออ
คือมันแบบ แต่ว่าที่เห็นน่ะ และแม่กูก็ทักนะ
เออ
แม่กูก็ทักว่าเขายืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
แม่กูก็ทัก เสร็จก็ไม่มีไม่เขาไม่ตอบนะไม่พูดอะไรเว้ย
อืม
แต่ก็หันหน้ามาหานะ หันหน้ามาหาแต่เข้าใจว่ามันไม่มีดวงจันทร์เว้ยตอนนั้นน่ะ
เข้าใจเข้าใจเมฆบัง
เอ อเมฆมันบังก็หันหน้ามาหาอยู่อย่างนี้ สักพักปูปลามันก็กินพอดีแม่บอกปลากิน
อืม
พอปลากินวัดมาหันหน้าไปปุ๊บก็หายไปแล้ว
หันไป โอ
ทุกวันนี้ยังคงตกใจอยู่ว่ามันคืออะไรเพราะยายก็นั่งอยู่
้ อืม
ยายก็นั่งอยู่
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยเนี่ยขนลุกไอ้เหี้ยจิ้งจกร้องแล้วบูม
แม่ก็ถามว่า บอกว่ายายเห็น มีคนยืนอยู่ตรงนั้นว่ายายบอกอย่าพูดว่า
อ๋อเจอแล้วอย่าพูดใช่ไหม
อย่าพูดว่าอย่าพูดเดี๋ยวค่อยคุยว่า แล้วแกพอตกปลาเสร็จก็รีบเก็บของเลยนะ
อืมได้ตัวนั้นเสร็จแบบกลับ
รีบเก็บของแล้วกลับเลยพอพูดว่าพอยายบอกว่าอย่าพูดว่า
เอออย่าทัก
อย่าพูดนะไป ไปกลับบ้านนี่ได้เยอะแล้วอะ
อืม
แล้วแกก็ไป แล้วแกก็เดินไป ทุกวันนี้ก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าไอ้ที่ยืนและแหงนหน้ามามองนั่นคือใคร
อืม
เป็นหน้าสีดำๆเลยตัวแบบเหมือนคนใส่ชุดดำแล้วก็มุ่งหน้าดำๆอ่ะสวยใส่ชุดดำหน้าดำแต่ว่าผมไม่ยาวยาวแบบเฟื่อฟ้าเลยนะยาวมากเลยอ่ะ
อืม อืม
ชุดไม่เห็นว่าใส่อะไรแต่สีดำทั้งตัวเลยน่ากลัวมากๆ
อืม เป็น
นั่นแหละ
นี่ก็เป็นประสบการณ์นะ
เป็นประสบการณ์ที่แม่เล่าให้ฟัง
แล้วบูมเคยไหมบูมเคยไหม
กูเหรอ
เออ
กูไม่เคย ไม่เคยเลย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยอยากเจอเหมือนกัน
ของพี่เคยนะ
เหรอ
นี่จริงจังเลยนะ
โอเค
<laughs> เออนี่จริงจัง
กูกำลังจะเตรียมมุกเลยอ่ะ
มัน เอออันนี้แบบไม่ได้เห็นเป็นตัวเว้ยแต่เป็นแบบ
เออ
อาที่อาพี่แท้ๆเลย
อืม
แกเป็นคนเฮฮามาก
อืม
แกแม่งเหมือนกับไปตีกอล์ฟ
อืม
แล้วแบบไปกับเพื่อนแล้วรถแม่งคว่ำ
อืม
ไอ้เหี้ยเพื่อนคนขับแม่งไม่ตาย
อืม
อาพี่แม่งตาย
เออ
ทีนี้คือวันเผาศพ คือแกกับพี่อ่ะก็สนิทกันตอนเด็กๆนะแบบแกพาดูแลนู่นนี่นั่น
อืม
เหมือนมีคนมาเตะประตูตอนที่อยู่โคราชนะ
เออ
เออมีคนมาเตะประตูแบบเตะแบบปังๆแบบเตะเบาๆไม่ได้เตะแบบโกรธแค้นนะเข้าใจปะ
เออ
ปัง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 อย่างเงี้ยเออแล้วแบบประมาณสี่รอบ สี่รอบเลยที่แบบเล่นปกติคือห้องส่วนตัวเข้าใจปะล็อกประตูเว้ยไอ้เหี้ยใครจะมาเตะห้องปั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 งสี่รอบวันเผาเว้ยพี่จำจนแบบ
อืมอืม
เออจำจริงๆว่ามันไข่มันจะมาเตะ
เออเออ
เอ อซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตรงกับวันเผาพอดีแล้วทั้งชีวิตไม่เคยเจอนะ
เออ
เออมีคนมาเตะประตูหรือว่ามีญาติมาเคาะประตูอะไรเงี้ยเปิดไปก็ไม่เจอนะ
เออ
เปิดไปก็ไม่เจอ สุดท้ายคือ เหมือนแกมาบอกว่าแบบให้ซื้อเลขวันที่แกเผา เออแล้วแม่งวันนั้นอ่ะ อีก2 วันหวยออกพอดีแล้วแม่งมาออกวันที่แกเสียพอดีแบบเออแบบเป็นอะไรที่มันเฮ้ยมึงรางวัลไอ้สองเลขท้ายสองตัวอย่างเงี้ยอะไรมันจะแม่นขนาดนั้น
อืม อืม เออ
เออเหมือนเป็นหวยผีบอกเออมันเป็นอะไรที่แบบแปลกนะ
อืม แปลกแปลกแปลก
อืม
เออแล้วตอนที่กูอยู่ที่แถวดอนสักมันจะเป็นงานวัดด้วย เป็นงานวัดและตอนนั้นอ่ะกูมีหมาอยู่ชื่อปิ๊ก
อืม
เออตอนกลางคืนน่ะกูเห็นไอ้ปิ๊กมันวิ่งเห่าไปตอนนั้นคือแบบทุกอย่างเลิกหมดแล้วเงียบสนิทเลยนะ
อ่า
งานเลิกไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเออมีแค่ไฟแบบไฟห้องน้ำสลัวสลัว
อืม อืม
และแบบไอ้ปิ๊กหมากูวิ่งไป มันเห่าแล้วมันวิ่งไปเว้ย
เออ
เออแล้วสักพักมันมีคนยื่นมือมาโบกเนี่ย กูกับแม่เห็น
เฮีย ใบไม้ปะ
ไม่มือเลยยื่นออกมาอย่างเงี้ยโบกแล้วแม่ก็บอก มีคนโบกมืออยู่
ไหนไหน
ไม่ใช่ตรงนี้กูหมายถึงตรงนี้เออ
โอ้ย โอ้
สรุป
เฮียอะไร
ขโมย <laughs> มันขโมยรองเท้าของไอ้เหี้ยมันขโมยรองเท้านักร้องกูไปเออแล้วมันโบกไปมันโรคจิตไอ้สัตว์มันติดยา
อ๋อ
ตอนกลางวันถึงแล้วก็หมากูก็ไล่ไปแล้วก็เขาตามพวก ตำรวจไปอ่ะโอ้โหแล้วก็แบบแม่งกำนันแม่งเอาปืนตบหน้า
เออ
สรุปผี
เจอหลายคู่เลย
ผีโดนปืนตบหน้า
โอ้ มีเรื่องไหม ปกติมีเรื่องไหม
จริงๆบ้านเรานี่ก็อาถรรพ์นะ
เอ้ยจริง มีเรื่องนั้นด้วย
เรื่อง
ที่บูมเคยเจอ ศพเนี่ย
อ๋อเจอศพ
มึงเปิดประตูไปเจอศพ
อ่ะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องผีหรอกนะแต่ว่า
อ่ะตัดติดอันนี้คือเรื่องจริง
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องจริงก็คือสมัยตอนที่เกิดสึนามิ สึนามิครั้งแรกที่ประเทศไทย
อืม
จำได้ไหมปีพศเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่คงจะจำได้ว่าไทยมีเหตุการณ์สึนามิอยู่
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ กูอะไปที่เกาะพะงันเว้ย เอ้ยไปไม่ใช่เกาะพะงันเป็นพะงัน
ก็
พังงาพังงาไม่ใช่พังงันพังงาจังหวัดพังงาพังงาอยู่อันดามันใช่ไหม
อ๋อพังงา เออ
เออพังงาอยู่ฝั่งอันดามันที่โดนคลื่นแรงๆอ่ะและทีนี้จำไม่ผิดว่าเราต้องผ่านเขานางหงส์เว้ย
อืม อืม
เขานางหงส์จะเป็นภูเขาที่แบบผ่านขึ้นไปแล้วลงมาในตัวเมืองพังงา
อืม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันผ่านจากสึนามิไปได้โอ้โหไม่นานเลยไม่กี่อาทิตย์เอง
โหระดับอาทิตย์เนี่ย
อาทิตย์เลยกำลังสดๆร้อนๆเลย
โหอาทิตย์นี่ถือว่านานนะ
โอ้แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีมันยังไม่ค่อยมีเคลียร์หน่วยงานไหนเข้ามาทีนะเพราะว่าเขากลัวมันซ้ำมาอีกระลอกนึงเว้ยเพราะมันซัดตูมตรงตรงเลยนะแล้วแบบตายกระจายเลยแล้วตอนนั้นที่กูไปอ่ะตรงเขตนั้นมันเป็นเขตที่แบบโดนสึนามิหนักมากๆเลยเว้ย
ก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จใช่ไหม เออ อ๋อ เออเออ อืม
ตอนนั้นไปเพราะว่าจะต้องไปงานเจ้าบ้านในจังหวัดพังงาอีกไกลเลยเว้ยเข้า
อ๋อมีงานจ้าง
งานจ้างเข้าไปอีกไกลเลยนะเข้างานจ้างเข้าน่าจะเป็นงานบวชซึ่งไม่รู้แม่งมาบวชอะไรตอนนั้น
อืม อืม
เอออาจจะบวชให้ญาติๆที่เสียก็ได้
อืม
เออใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้แต่กูไม่รู้เพราะมันนานมากๆเลยตอนนั้นกูยังอยู่ประถมอยู่เลยเออประถม
เออ
ทีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า
เฮ้ย เมื่อกี้ได้เสียงเหี้ยอะไรวะ
มันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า
โอเค
ตอนที่พ่อรถกูเข้าไปอ่ะเข้าไปในพังงา
เออ
ใช่ไหมเออมันต้องจอดพักรถเพราะว่ามันขึ้นมาจากสุราษฎร์มันไกลพักรถพักกินข้าวพักเติมน้ำมันด้วย
อืม อืม
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มีเสียงด้วย
เออ ช่างมัน
กูไม่ได้ยินนะ
งูน่าเป็นงู
<laughs> งูเหี้ยเลยเวลานี้
นั่นแหละต้องจอดพักรถเติมน้ำมันและทีนี้เนี่ยกูอ่ะ กูกับแม่กูก็ไปเดินเล่นกันคือสภาพตอนนั้นแม่งเหี้ยมากแบบแม่งพังกระจายเลยเว้ยทั้งเมืองอ่ะ
เออ เออ
ทั้งเมืองแม่งถูกสึนามิซัดแบบเรือแม่งขึ้นมาเกยตื้นอย่างเงี้ยเออซึ่งบริเวณตรงที่กูไปตรงปากอ่าวตรงนั้นมันไม่มีคน
รถ เลยสงสัยตอนสึนามิมานี่คนอยู่บนเรือรอดปะวะ
คนอยู่บนเรือถ้าอยู่ไกลๆอะเขาบอกรอด
โอ้ถ้าอยู่ใกล้
แต่ถ้าอยู่ในรัศมีที่คลื่นมาแล้วอะไม่รอด
ๆโอ้
เพราะว่ามันไม่ได้รอดเพราะเรือซัดจมน้ำเนี่ยมันซัดขึ้นฝั่งไปกระทบเพราะมันมาสูงมากๆเลยเจมมันมาสูงเท่าต้นลูกมะพร้าวอ่ะ
มันอ๋อ เออ เข้าใจเข้าใจ
เออมันต้นมะพร้าวเลยนะเว้ยต้นมะพร้าวเลยเว้ยเออมันสูงมากๆเลยแล้วแบบมันซัดทุกอย่างหายไปหมดและทีเนี้ยกูอ่ะเดินไปที่
เออ
เดินไปที่หาดคือเข้าใจคนเดินเล่นไหมเด็กเดินเล่นอ่ะเออเดินเล่นเพราะมันไม่มีอะไรทำอ่ะแม่กูก็เดินด้วยตอนนั้นเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าพ่อจอดรถอยู่กินข้าว
อืม อืม
แล้วก็งีบเพราะต้องงีบไม่งีบขับรถไม่ได้เว้ย
อืม อืม
เออกูก็เดิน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 ไปเรื่อยๆมันเป็นทางชายหาดนะ
อ่าฮะ
มันเป็นชายหาดมันเป็นชายหาดแล้วก็ข้างๆจะมีบ้าน บ้านที่แม่งพังหมดแล้ว
เออ
บ้านที่พังกับพวกเรือที่เกยขึ้นมา
เออ
และทีเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็นสะพานออกไปเล็กๆอ่ะ
อืม
เป็นสะพานออกไปกลางน้ำเล็กๆอ่ะแล้วจะมีกระท่อมอยู่ เป็นกระท่อมสำหรับไว้เก็บพวกอุปกรณ์ประมง
อืมอ่า
อุปกรณ์ประมง ทีเนี้ยกูก็เดินกับแม่ไปเรื่อยๆเดินไปประมาณสัก100 เมตร200 เมตรนี่แหละ
อืม
เดินไปแล้วกูก็แบบ อารมณ์อยากจะเดินออกไปตรงท่าเรือ
อ่าอยากจะเดินไปเดินดูบรรยากาศ
เออเดินเดินดูท่าเรือเดินดูน้ำเดินดูปลาพวกเนี้ยแล้วกูก็เห็นกระท่อมเว้ยกูก็เลยเดินเข้าไป
อืม
แล้วก็ กูก็ได้กลิ่นมันเสียดเข้ามาในจมูกกันนะกลิ่นแม่งเหม็นมากไอ้เหี้ยเหม็นแบบเหม็นเหี้ยเหม็นเป็นตัวอะไรเน่าอ่ะเออกูก็เดินเดินเดินไปแม่กูเหม็นน่ะกลิ่นอะไรไม่รู้วะบุ้งเออเหม็นแล้วกูก็เดินเดินเดินแล้วกูก็
เออ เออ
นี่ตรงนี้มันเป็นกำแพงนะกูเดินมากำแพงแล้วก็เดินมาเห็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นประตู
อ่า อ่า
แง้มออกมานิดเดียวเออกูก็เลย
อ่า ผัก
ดัดเข้าไป กูเห็นสภาพศพนะเละมากติดอวนอยู่ข้างใน
โอ้โห เออ
แกน่าจะกูเดานะศพแกน่า จะทำอุปกรณ์อยู่ เออน่าจะกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์เออตกปลาหาอวนและแบบสึนามิมันซัดตูมมาพอดีเว้ย
อืม ตกปลาเงี้ย อืม
เออซึ่งมันโครงสร้างมันแข็งแรงมันไม่เป็นไรแต่แกจมน้ำตาย
เออ จะจมน้ำเนี่ยอ๋อ
จมน้ำตายเว้ยเพราะคลื่นมันซัดมาตัวแล้วก็ติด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 อยู่อย่างนี้เข้าใจป่ะมันน่าจะออกไม่ได้แล้วก็แบบตัวนี่แบบพันกับอวนมั่วตัวเลย
อืม เออ
เออแล้วก็แบบไส้นี่ทะลักออกมาแล้วอ่ะ
โอ้เชี่ย
เออไส้ทะลักแบบลิ้นจุกปากแล้วอ่ะ
อืม
เออลูกตาแบบไม่มีแล้วอ่ะ
อืม
โอ้แล้วหนอนขึ้นทั้งตัวกูนี่กรี๊ดเลย
โห
คือไม่ต้องถามว่าระยะเท่าไหร่ระยะที่เห็นนะระยะที่เห็นศพก็คือกูกับเสาเนี่ย
อ่า เฮียแมว
ระยะประมาณ2 เมตรอ่ะ
เฮียแมวร้องเฮียอะไร
เออ2 เมตรอะ
เออ2 เมตร
2 เมตรระยะศพอะ คิดดูเลยแล้วกูก็ปิดกูก็ไม่ปิดประตูกูวิ่งหนีเลยวิ่งมาให้แม่ดูเออแม่กูก็ดูแล้วบอกไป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  โอ้โห
เป็นประสบการณ์ในแบบ
เป็นประสบการณ์ที่เห็นเออ
ระยะเผาขนเลยนะ
ระยะเผาขนเห็นศพเละๆใกล้ๆอะนะซึ่งชีวิตนี้กูเห็นศพเยอะ
เออ
หลายหลายคนเห็นมาหลายคน
ตอนนั้นน่าจะ
น่าจะหล่อที่สุด
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลยแป๊ก ไอ หมา มายังไง ว่ามึงเองเหรอ สรุปที่เสียงทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเสียงแบ็คเหรอ
อืมเสียงแบ็คเฮ้ยแต่แบ็คมีเสียงจานเหรอ
เอ้ย เฮ้ยแต่มาหมาดำนะ
เออหมาดำอีกแล้วเรื่องหมาดำอีกแล้ว
เฮ้ย
หมาดำในตัวดีเลย
จริง จังไรเลย
เออ
ไม่ค่อยโอเคเลย เหนื่อยมีอะไรจะเล่าอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
หมดแล้ว
ไม่มีเรื่องเล่าแถวนี้
อืมแถวนี้อีกแล้ว
เอาอันนี้เรื่องจริง
เออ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  อ่ะ
แต่พูดไม่ได้ว่าบ้านไหน
อืม
แถวนี้เลยใกล้กูมาก
อ๋อกูจำได้แล้วเจมส์
ใกล้กูมาก
ใช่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 
อยู่
อันนี้เรื่องจริง
นี่เรื่องจริงนะครับก็เป็นแบบ คนงาน
เออนี่ไม่ได้โกหกนะนี่ของจริงเขาเล่ากันด้วย
เป็นคนงานที่มาทำบ้านแถวนี้
อ่าแถวนี้แหละ
แล้วเฮี้ยนมาก เฮี้ยนจนเปลี่ยนเจ้าของหลังเนี้ย มันหลายคนเลย
อืม
เจ้าของหลังแรกไอ้คนแรกที่สร้างยังอยู่เหมือนกันอยู่ไม่ไหว เปลี่ยนมาแล้ว3ครอบครัว
อืม
จนแบบแม่งต้องไปหาเครื่องหมู่บูชาอะไรมา เยอะแยะหมดมันสาเหตุหลักๆคือแบบ ไอ้คนงานมันลักไฟใช้
อ่า
มันลักไฟใช้มันนั่นแหละมันไอ้ผู้รับเหมามัน มักง่าย
เออใช่ใช่
มักง่ายมันให้แบบคนงานมันลักไฟหลวงใช้
เออจำไฟเล่นอ่า
ทีนี้คือสายไฟมันตกไปในบ่
อ่า
อที่เขาเท เสาหล่อปูนคานน่ะ
อ่า
ของบ้านน่ะ ลงไปในบ่อก็ไม่รู้ว่ามันสายมันมีสายนิดเดียวมันจุ่มไปไหม ทีนี้คนก็ลงไปคนแรกคนงานแบบนิ่งไม่มีการร้องเลยคือนิ่งแล้วก็โดนช็อตตายไปเลยไฟ
อืมอืมอืมไฟดูดเรื่อย
มันลงเรื่อยๆไงมันมีน้ำใช่ไหมเวลา
ๆอ่า
ขุดเสามีน้ำบาดาลขึ้นมา ลงไปคนแรกไอ้เหี้ยนั่นนิ่ง เขาเล่ามาอย่างงี้คนที่สองลงไปช่วยนี่ก็จะไปปลุกนี่ก็หลับ ลงไปตายเหมือนกัน
อืม
แล้วลงไปหลุมนี่อีกคนหนึ่งตายแล้วไอ้คนที่ไปจับคนที่สี่ก็ตาย
อืม
แม่งตายหลุมเดียวกัน4 ศพ
อืม
แล้วอยู่ใกล้บ้านกูมากเลย
เออใช่
เชี่ยมึงเห็นเสาได้ไหม
เออ
อันนี้ คุณผู้ชมเห็นเสาไหม เชี่ยมันเหมือน Slender Man นะเห็นไหมนั่นเป็นไหล่คนลงมาเห็นไหมมันเป็นขาแล้วก็มือยาวๆมึงเห็นไหม
เออเออเออ
เชี่ย
ตอนนี้อะไรก็หลอนไปหมด
กูดูตรงนี้นึกว่าคนไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันเหมือนจริง นี่ดู มองอะไร
นะ ไม่มีอะไร
มองอะไรวะ
ไม่มี
เชี่ยมึงจะทำกูหลอนดิ อย่างไร เลือดหก เอาไม่เห็นเป็นสีแดงเลย โถ่
เลือดหกแม่เลือดหก
โอ้ยโอเคครับวันนี้ครับ ก็ ถือว่าเป็น เล่าเรื่องหลอน
ใช่
เล่าเรื่องหลอนๆไม่รู้คุณผู้ชมจะหลอนไหมนะ หลับผมไม่เล่าไปขนลุกเนี่ยเรื่องจริงกันไหนก็กลัว
อืม
กลัวไอ้หมายัดแม่ อันนี้นี่เอามาจากศาลเจ้า เอาจากศาลไหว้เจ้าเลย
เพื่อรักศาลเจ้าแม่กวนอิมแถวนี้มา เห็นบอกคอแห้งขอบคุณครับ
<laughs> อิ่มทิพย์แล้ว
แกอิ่มแล้วแก แหมให้แฟนต้าแกดื่มทุกครั้งที่ไหว้ก็ไม่ใช่ป่ะแกเป็นผู้หญิงนะ คิดสภาพแกเป็นผู้หญิงอะ
โอ้เวลาเขาไหว้น้ำแดงใช่ไหม
แล้วไปให้น้ำแฟนต้าไหว้น้ำแดงมีน้ำตาล
เขาบอกเป็นน้ำเลือดไง
น่าทำไมอะ
มันเหมือนมันได้กินเลือด
คือถ้ากูเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ
ไม่หมายถึงพวกนางลงนางลำอะไรเงี้ย เคยเห็นไหมนางกวักเงี้ย ทำไมเขาต้องให้เลือดวะ
แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ
อืม
ผู้หญิงกินของอย่างนี้เรื่อยๆสุขภาพไม่ดีนะเป็นกูโกรธนะ
อืม อืม โกรธเลยอ้วน
ถ้าไอ้พวกแบบ
เฮ้ย
เอาหนังยางมาดิ
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียง เหี้ยจิ้งจกเหรอ
จิ้งจก
<laughs> คอย ปัญญาอ่อนเลยเหี้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับในวันนี้นะ
มึงว่า
ว่าอะไรวะ
ถ้าเราทิ้งเทียนอะไรเงี้ย มึงว่าคนงานขึ้นมาตกใจไหม
โอ้ย มารอบหน้าก็ลอยอยู่ ตอนตั้งเป็นเหี้ยอะไรวงกลมวงกลม
ทิ้งมาเงี้ยวะนะ
เหี้ยเทน้ำแดงราด
น้ำแดงราดไว้ มันมีรอยเลือดรอยบูชายัญ แล้วก็บอกว่าแล้วก็เอาชอล์กมาเขียน มึงตาย บ้านแม่งไม่เสร็จสักที
ไม่หา เอาเลือดจากไหนดิ จากเล็บไหมกัดเล็บ กัดเล็บเขียนเลยไม่เลือด มันก็ลอยอยู่นะพี่ว่า
กูว่าหลอนนะเนี่ย
เนี่ย หลอน
อยู่ๆมีแบบมีเทียนตั้งอยู่อย่างเงี้ยเป็นวงกลมอ่ะแล้วมึงตื่นมาตอนเช้ามาดูนะ
จริง โทรหาช่าง
ตัวช่างนั้น ช่างนั้นครับผมเจอพิธีกรรม
ไม่ทำแล้วบ้านหลังนี้ เปลี่ยนผู้รับเหมาดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับในวันนี้ เราก็เล่าเรื่องผีโอ้ยเป่าไม่ดับ ไม่ดับ ไม่ดับ ผมเลิกหลอนวิทยายุทธที นี่ครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้นะครับก็ขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะปัญญาอ่อน <laughs> ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์สักคนละครั้ง
ครับ
จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ